อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาผู้โดยสารทำห้อง โดยสารสกปรกนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับสำหรับ Grab นะครับ แต่เราสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้า Grab ติดต่อผู้โดยสารไม่ได้ หรือว่าผู้โดยสารไม่ยอมชำระค่าที่ทำความสะอาดห้องผู้โดยสารนะครับ ในกรณีนี้ก็คือผู้โดยสารอ้วก ผู้โดยสารทำห้อง ผู้โดยสารสกปรกจนที่เราจะต้องเข้ารับการทำความสะอาดหรือว่า car care พวกนี้ครับ เราก็สามารถยื่นเรื่องไปได้นะครับกับ Grab นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการยื่นเรื่องเข้ากับ Grab เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ว่า 4 วันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นตอนตี 5ของวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ฝนตกครับ ก็คือผู้โดยสารนะครับขึ้นรถมานะครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือผมจบแล้วนะครับ จบเมื่อวาน ก็คือ Grab ทำการโอนให้ 1,000 บาทสูงสุดได้เท่านั้นครับ แล้วก็ครั้งเดียวนะครับ ตลอดการขับรถของเรากับแอปพลิเคชันนี้เท่าที่เขาบอกผมนะ ก็คือถ้ามีอีกมีเหตุการณ์แบบนี้อีก ถ้า Grab ติดต่อผู้โดยสาร ผู้โดยสารไม่ยอมชำระ Grab ก็จะไม่รับผิดชอบในส่วนนี้ให้กับเราแล้วนะครับ เราต้องเช็ครถให้ดีๆนะครับผม มาดูกันเลยครับเนี่ยครับ ผมก็มีกล้อง ผมจะติดกล้องไว้เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ติดกล้อง ภายในรถไว้ด้วยเพื่อเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราสามารถเคลมกับ Grab เคลมกับแอปพลิเคชันได้ว่าลูกค้าไม่ได้ลืมของในรถนะ อย่ามาปรักปรำเรานะ คุณก็เห็นอยู่ว่าเรามีวิดีโออย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเอาไว้กันตัวเองเรื่อง ลูกค้าลืมของแล้วเราไม่มีจริง ๆ เราหาไม่มีจริง ๆ เราก็ส่งวิดีโอเนี่ยเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเราว่า ไม่มีของอยู่ในรถแม้แต่ชิ้นเดียว เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้อย่างสบายใจนะครับ เรามาพูดเรื่องนี้ต่อครับ เนี่ยครับแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้ ก็คือผมรีบถ่ายเลย แล้วก็ส่งให้ Grab เนี่ยครับลูกค้าขึ้นมาเมาเลยครับ เมาแบบโอ้โห แล้วยังไงครับก็คือเนี่ยครับจะต้องมีใบเสร็จตัวนี้ด้วยนะครับ ในใบเสร็จที่เราเอาไปล้างรถ แล้วเขาก็จะออกใบเสร็จอย่างนี้ให้กับเรานะครับ ผมจ่ายไปทั้งหมด 2,000 บาทนะครับในการล้างคราบเนื่องจากลูกค้าตัวเปียก ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเปียกธรรมดา ผมเป็นเบาะหนังด้วยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ไม่ครับมีกลิ่นฉี่ด้วย ผมก็เลยโอ้โห จี๊ดเลย ถ้าเป็นเปียกธรรมดา ผมก็จะไม่มีบ่นไม่มีโวยวายก็คือเนี่ย คุณทำเปียกนะ อย่างเงี้ยเราก็เกินไปบอกว่าคุณจะชดใช้ให้เราบ้างไหมบางทีก็ได้มา100 200อย่างเงี้ยเพราะเขาทำเปียกจริง แต่บางทีครั้งเนี้ยผมกำลังจะหันไปลูกค้าวิ่งขึ้นคอนโดเรียบร้อยครับ ฝรั่งต่างชาติ ไม่ทันได้ดึงตัวครับ ก็เลยเจ็บใจนะครับ ก็คือเปียก เบาะผมเปียกประมาณนี้ ก็คือหลังจากผมลงไปเช็ดเฮ้ยมันไม่ใช่น้ำธรรมดานี่ก็เลย เข้าคาแคร์เลยครับวันนั้นก็เสียไปอยู่ที่ 2,000 แต่ Grab อะชดใช้มาให้เราอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับเขาก็จะส่งมาติดต่อเราประสานงานเรานะครับก็คือจะประมาณนี้ผมก็เจ็บใจมาก ก็คือ เลยมาแชร์ประสบการณ์นะครับถ้าใครเจอแบบนี้ก็เข้าไปในช่องช่วยเหลือแล้วก็พิมพ์คำว่าผู้โดยสารทำห้องสกปรกครับก็จะมีลิงก์ให้เรากรอกต่างๆครับเดี๋ยวก็จะมีพนักงานติดต่อกลับเข้ามาหาเราเองนะครับก็ประมาณนี้ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับจะได้แค่ย้ำเลยนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ครั้งที่2แล้วทาง Grab เขาจะติดต่อทางผู้โดยสารให้จ่ายค่าชดใช้ในส่วนนี้ให้กับเราเองนะครับแต่ถ้าทาง Grab บอกว่าติดต่อไม่ได้ก็คือจบเลยนะครับเขาก็จะทำการโอนให้เราเพียงแค่ครั้งเดียวครั้งแรกครับถ้ามีเหตุการณ์ที่2ปุ๊บเขาจะไม่ทำการให้เรานะครับเราจะต้องเคลียร์กับลูกค้าให้จบนะครับ เพราะทุกครั้งอ่ะลูกค้าอ้วกหรือว่าลูกค้าทำเบาะผมเปื้อนอ่ะผมจะให้จบในวันนั้นหรือว่าจบในณตอนนั้นเลยก็คือถ้าไม่จบก็จะไปโรงพักอย่างเดียวครับผมแต่ครั้งนี้ก็คือผมชะล่าใจนิดหน่อยก็คือว่าคิดว่า เอาเปียกน้ำฝนหรือเปล่าตัวเปียกน้ำฝนนิดหน่อยมั้งก็เลย ลงไปเช็ดเอ้าไม่ใช่นี่แหละครับคือความชะล่าใจของผม ผมก็ต้องยอมรับในความชะล่าใจในส่วนนี้นะครับ ว่าผมก็ชะล่าใจเองแต่ Grab ก็จ่ายมาให้ 1,100 ก็โอเคครับก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับเราไปล้างรถทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยก็หมดไป 2,000 ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมเลยมาแชร์ประสบการณ์ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ให้รีบๆชาร์จตัวลูกค้าไว้ก่อนอย่าให้ไปไหน แต่นี่ก็คือเมาแบบโอ้โหขึ้นรถมาปุ๊บหลับแบบ หัวฟาดประตูต้มต้มต้มโอ้โห ก็คือเมา โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็เลยฝากไว้ด้วยนะครับ